เอ้า โอ้โหย โอ้โหยเอ้าถึกยิ่งแล้ว
ยิงให้อาจารย์
ยังอ่ะ
9
มีเก้ามีสี่ มาแล้วเขามาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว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 
แล้วนะครับเข้าแล้ว
สามรอบเอา จาน
เออ
ครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ ขึ้นเร็วน้อง ดูการนั่งสมาธิของอาจารย์ป้อมนะ มาแล้วเขามาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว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 
แล้วนะครับเข้าแล้ว
มาแล้วครับ อาจารย์ย่ามาไกลๆเลยมาถามมาเด้อประเทศนี้ ไผเขามาเนาะนี่เนาะ อาจารย์ย่าสู่แดดเนี่ยหมองนี่มาสู่แดดกับเรา ไกลๆแล้วเนี่ย ถามเราเนี่ยเด้อ จังไดอาจารย์
ให้เขามาอาจารย์ ตายยัง
ไปเขามาเนาะนี่เนาะ บรรยากาศสดๆนะครับคุณผู้ชมเบิ่งบรรยากาศสดๆไปพร้อมกันเลยเด้อ ขอคนละแชร์นะครับ อยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าอาจารย์ป้อมให้ถูกมาแล้วทั้งหมด2งวดนะครับงวดที่แล้ว3ตัวตรงๆแล้วก็งวดที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ก็คือ2ตัวก็คือ78นะครับเดี๋ยวงวดนี้จะได้เลขอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้วดู โอ้
ดูมือดูมือ
มือสะอาด ไม่มีอะไร
ไม่มี ดูมืออาจารย์ป้อมเด้ออะไรเนาะนี่เนาะ เอ้า มดแดงกัดบัดเถอะนี่
ยัง
อะยังน้ำมือ
อันนี้บ่
ปากกาเขียนเลข
โอ้ยอยากโอ้เพิ่นอยากจะเขียนให้แล้ว
เขียนให้
เพิ่นจะเขียนให้
เร็วแท้ในงวดนี้คือเร็วแท้
มันจะเขียนให้แล้วนะดูดีๆดูชัดๆดูชัด
ให้คนละแชร์ด้วยกับ FC ผมแชร์กันไปเลย
ๆดูที่มืออาจารย์ป้อมนะครับ
5 5บ่
อย่างน้อนี่เนาะ
กำลังไล่รับ
มือเปล่า
อะไรเนาะนี่เนาะ
เขียนตัวเลขให้แล้วเด้อค่ะ
ขอคนละแชร์นะ FC ไม่เป็นยังดอก ปล่อยเพิ่น ลมมาแรงเลยพอแต่อาจารย์ป้อมทำอย่างนี้ลมแรงมากเอ้ย
อืมอืม
เลื้อยแล้ว
เขียนเลย แม่นเด้อบอกแม่นเด้อ เออ
ลงมาแล้วลงมาแล้วอุ้ยลงมาแล้ว ยังอ่ะ
อืมเก้
เก้า
เก้า
า
9
เก้า
สาธุสาธุ
เก้าเก้า ยังอีกน้อยเนาะเดี๋ยวดูมือก่อน เก้าอะไรเนาะนี่ ห้องไห้ละ
ห้องให้เร็ว
ห้องไห้ละวะทีนี้
ห้องเฮ็ดหยังบ่ต้องห้องดอก
ห้องเห็นยังไม่ต้องห้องไม่ต้องห้องเอาตรงๆเลย
เขียนให้ลูกหลาน
เอาเด็ดๆเอาเด็ดเลยแชร์กันไปนะครับ
แม่นๆ
ใครแชร์ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับเอ้ย
หนึ่ง
อีหยังอ่ะ
91
91
1
91
9 1
91
ยังน้อยเนาะ
สามตัวเด้ออาจารย์เด้อ
เออ เออ เออคือแห้ง เข่ายางแห้งเลยประเทศ
เออต่อหนึ่งบ่
5
ห้า
915
915
915นะครับท่านผู้ชม
915 เด้อนะครับมาพิมพ์
915 เอา
ให้นะครับ
เก้า
เลย
915
หนึ่ง
915
นะครับผม
ห้าเด้อ
นะครับท่านผู้ชม
915 นะครับผม
โอ้คือรุนแรงแท้
มาแบบจะหายตัวนี้แบบนี้เนาะ
915
915นะครับผม
โอ้ยคือจะหายแท้จังไดเนาะนี่เนาะ
ดูมือดูมือ
โอ้ ยเนาะ
สองตัวด
ดูมือี
ครับ
อีหยังอีกนะ
8
8 2
82
82
8 2
82
โอ้สาธุสาธุ
915กับ82นะครับท่านผู้ชม
เด้อ
915 82
915กับ82นะครับ
915กับ82เด้อเอาซอยกันพิมพ์นะครับซอยกันพิมพ์นะเด้อ
สาธุสาธุนะครับ
ก็สิเขียนให้อีกทีนึงนะครับ
915 แล้วก็ 82 เดี๋ยวบรรจงให้อีกทีหนึ่งเด้อ
โอ้ย 915
โอ้
โอ้ยตกใจโอ้ยสาธุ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 
โอเคเบิด
โอ้ยสาธุสาธุเด้อ
โอ้เหรียญพระตัว Khon Surin TV เขียนพระมาจะได้เต็มข้อ
สาธุ ไม่ได้ต้องเขียนเอ้า
915กับ82นะคะเด้อ
ลบเนี่ยลบเนี่ยเขียนไม่เนี่ย
แมน บ่ต้องลบบ่ต้องลบเอาไว้หันเลย
มึงตัวนี้
915กับ82นะครับผม FC นะครับผมคนละไลค์คนละแชร์
สาธุอะไรครับ
เอาเนี่ยเอาประทัดประทัด
กระโพงประทัด
ไลค์คนละแชร์
ประทัด915 8อาจารย์ย่าเอา เดี๋ยว เขียนนิดนึงเขียนนิดนึงมันสิหลงเอาไว้เทิงๆเขียนไว้เทิงๆนิดเดียว91582อย่าตัวไหนตัวเก่าอย่าลบเด้อ
เนี่ย
เขียนไว้มุมเทิงนั่นแหละ
15 82
โอเคซ้ำนั่นแหละ
เอออ๋อเออ
ครับครับครับ ตัวนี้เลย
ถ้าเบิ่งหางประทัดจะได้ตรงกันบอนะครับ
แม่นบ่ ไผให้น่ะ
ประทัด
แมนบ่
ประทัดพันนัดเนาะ
โอ้คือเฮ็ดแห้งแถวประเทศนี้โอ้
พันนัดนะครับประทัดพันนัด
ประทัดสิจุดประทัดแล้วครับ
รุนแรงรุนแรง
เนาะ
ประทัดแก้บนตัวนี้
เขากับเขาแห้งเนาะ
ก็ประทัดขนาดเลยครับ
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุสาธุสาธุ
สาธุประทัดพันนัด
จัดเต็มนะครับอาจารย์ป้อมจัดเต็มนะครับงวดนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่น FC
แก้บน
ถือ
อ่ะ
แก้บน
กันหลายนะครับ
ถือ
FC ถือกันหลาย
หน่อยจานป้อมถือ
ครับผม
ถือ
ไหนไหนยกเดี๋ยวครับยกหน่อย
เออ
ยกหน่อยโอ้ตัวนี้เลยบอกอาจารย์อะไรนี่
เดี๋ยวให้เพิ่นเขียนอาจารย์ป้อมกันอาจารย์
เสริมเสริมเสริม
วันที่
ป้อม
เสริม9 1
9
เอาเลขสองตัวพร้อม
อ๋อ
9 5
5
1 5
1 5
ยกโชว์นะครับโอ้ยังบ่ โอเคยกขึ้นมาครับ
ครับ นี่
โอ้นี่นะครับผมนะครับ
อ๋อตัวนี้เลยบอกอาจารย์
นี่
ซูมเอาซูมเอาเด้อพี่น้องซูมเบิงซูมเบิงแคปหน้าจอไว้เบิง
91582 919515นะครับผมท่านผู้ชมชัดเจนนะครับนอก
91582 ค่ะ
FC ทุกท่านนะครับผม
นี่เนาะลายมือมุนๆนี่คือเขียนให้
คนละไลค์คนละแชร์เลยนะครับผม FC นะครับผม
ตอนเขาเนาะค่ะเนาะตอนนะ ตอนพื้นเขาตอนพื้นไหนนี่
สาธุสาธุครับผม
ดูนะ
เดี๋ยวเราไปปลูกป่า
คนละ
อาจารย์มัน
เจ็ดสีแล้วนะครับคุณผู้ชมอาจารย์ป้อมเนาะ
ต่อไปก็จะได้จุดประทัดเนาะ
ต่อไปก็คือได้จะจุดประทัด ขอคนละแชร์นะครับ FC ขอคนละแชร์เท่านั้นนะครับใครแชร์ก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับ
อะไรอยู่ทางนี้บ่ อยู่ทางนี้เนาะยิง
ฮะอาจารย์
หมุนเว้ย
จะทำอะไรครับจุดประทัดแล้วบอกทีนี้ อาจารย์ ฮะ อ๋อ เสียหยังเสียได้ไปบ่นี่ฮะ อะไร
เออ
โอ้
กินแล้วกลับบ้าน
ครับ
กินแล้วกลับบ้านบ่
กินน้ำบัดน้ำซื้อ
เออ
ครับ
โอ้เออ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 
กินของเส้นวาย
บ่
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งเด้อนะครับ
เจ้าของก็ให้กิน
โอ้เจ้าของเพิ่นให้กิน
เจ้าที่ให้กิน
เล็กใหญ่ๆเลยเด้อ
อ้าวเป็กบักใหญ่ละบัดเทนี้เอา
<laughs>
เจ้าที่ให้กิน
เออ ที่ให้กินเด้อจังได บ่ยอม
ฮะ
บ่กินบ่ยอม
เจ้าที่เพิ่นบ่ยอมต้องกินให้เพิ่น
บ่ยอมกินให้ได้
เอาล่ำก่อนนี่ล่ำอ้อมเพิ่นก่อนเอา
เออพูนพูน
ล่ำอ้อมนี่ก่อนรอบนึงเอาเจ้าที่เพิ่นให้ล่ำเลยอ้อมแล้วรอบนึง
เออ
ติงติงแต่ลิงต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 ิงแต่ลิงเอาเจ้าที่ให้ล่ำรอบนึงครับ เอาเซ่แล้ววะเธอนี่ได้เป๊กนึงเซ่เลย อาจารย์ เอาเพิ่นให้ล่ำรอบนึงเอาล่ำให้เพิ่น โอ้ สาธุเอาเต็งเต็งเต็งบ่มีเพลงเอาเต็ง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 เอาจะล่ำให้ครบ3รอบเหรอ อ๋อล่ำให้ครบ3รอบเอา จาน
เออ เออ
เอาล่ำให้ครบ3 รอบครับ
เออ
อ้าว
คือเนมเห็น
เอาเซ่ใส่บะทัดละประเทศนี่
ประทัด
เอา
เอา
บ่ครบ3 รอบจะสิเซ่ใส่ประทัดละประเทศนี่เอาของจริงเอาอาจารย์เอา
จัดป๊อบมาแล้วครับผม
อาจารย์เซ่ใส่ประทัดละประเทศนี่
เอา จุดประทัดแล้วเด้อค่ะ
เอาอาจารย์เอา ครับ เอา เอา ป้อมเป็นไหนป้อมถึงยิ่ง โอ้โหย เออถึกยิ่งแล้วอาจารย์ป้อม เอาเป็นอาจารย์
เออ
ถึกยิ่ง
ไหน ฮะ
ถึกยิ่งพี่ อาจารย์ป้อมถึกยิ่ง
เออ
ถือเต็มเต็มเลยถือเต็มเต็มเลย
เต็ม ออกแพ้
ไงหลังเลยบ่
ถือเต็มเต็มเลยครับประหาร
ไหน มันหายบ่ยิง
เป็นจังไหน
ค่ะยุ่งเทิง
หายแล้ว
อาจารย์
ค่ะค่ะยุ่งเทิง
ไหน
เต็มเต็มเลยครับผม
ข้าง
ต้นเบาต้นกระบอกครับผม
โอ้ยผมละเมื่อย ครับ
แต่ป้อมโดนยิงเอาหล่นแล้ว
อาจารย์ป้อม
เอานั่นเดนั่นเด
ตกแล้วตกแล้วลดแล้วลดแล้ว
หล่นแล้วหล่นแล้ว
แม่นบ่
มันหมดบ่
มาแล้วตัวเลขนะครับผม
เอาเป็นจังไหนอาจารย์
โอ้ถึงยิงแห้งดิ
เฮ้ย
ถึงยิงแห้งอาจารย์
ยังอ่ะ
9
มีเก้ามีสี่
4 6 4 7
มีเก้ามีสี่
อะไรเนาะ
มีหก
9 4 6 4 7
9 4 6 4 7นะครับ
94กับ647นะครับผมเลข
9 4กับ
หาง
หางประทัด
6 4
ประทัด
นะครับผม
7
94กับ647
โอ้แต่อาจารย์ป้อมเสียงวาม915
915ครับผม
อาจารย์ป้อมว่ามีเก้า
แต่ก็มีเก่าอยู่
อาจารย์ป้อมว่ามีเก้างวดนี้
ค่ะก็ยังมีเก่าอยู่
มีเก่า
มีเก้า ชอบเก้า
อ๋อ
ชอบ 94 95
แน่นอน
94 9
อ๋ออาจารย์ว่ามีเก้าคนว่า
อืม
ครับครับครับอาจารย์
เก้าเก้า
ครับครับครับ
ครับผม
อืม
เออ เออ
ครับครับ ครับ
อืม
95 94
ครับผม
เกือบเกือบว่าเนาะ
อืม คนละไลค์คนละแชร์นะครับ
เอาเขียนเอาอาจารย์เขียนเลย เขียนเลยอาจารย์ นั่นบ่อ๋อ
อ้าว เอายกขึ้นมาอาจารย์ยกขึ้นมาเขียนแล้วยกขึ้นมา
อ่ะ ครับ
ครับผม อ่า
ชอบเลขที่ชอบเลขที่ชอบ95 95
94
94
อ๋อ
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 วงกลมเลย
94
94 95 ครับ
9464ตัวเดียวกันเด้อนั่นเด้อ
94 95เป็นไรเหรอเมา
อืม
มายกขึ้นมา ยกขึ้นมาอาจารย์
9464
ยกขึ้นมามายืนตรงนี้
เพิ่นบ่ให้อีกจักเปกบ่
เออเลขประทัด
เพิ่นบ่ให้กินจักเปกบ่
อาจารย์บอกเอาอีกจักเบรกบอกอาจารย์
เอาจักเปกบ่มันยังอยู่
นะคะ เลข ของอาจารย์ป้อมก็ได้มาแล้วเด้อ
ไหน
เอาแคปไว้เลยนะครับผม
เอาตัวนี้ไปใส่ไว้น้ำพานเนี่ยอาจารย์
แคปไว้แคปไว้เนาะ
ป้อม ครับ
ครับครับผม โอ้เหล็กยาวงามเลยครับคุณท่านผู้
91582
เหลืองามมีเลี้ยงงวนนี่
ชม เอาของไว้เลยก็ได้ครับเอาของมาหันละเออนะ
919515
นั่นแหละโอ้เลขสวย
โอ้สุดยอดอาจารย์
เลข
ครับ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 
หางประทัด
ครับ
ประทัดนัดสุดท้ายอาจารย์ป้อมหงายหลังเลยนะครับผม
94647 94 94 กับ64ตัวเดียวกันเด้อค่ะ 94กับ 64ตัวเดียวกัน
หงายหลังทวนเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาไปซุ่มมึงเรียกประทัดก่อนเนาะหน่อยหนึงอ่ะ
ครับผม
ให้ FC ได้เบิ่งก่อนนิดนึงนะครับ นี่เด้อ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม
เลขอาจารย์ป้อมเขียนให้ก็คือเลข915แล้วก็82นะครับแล้วก็โต้เพิ่นบอกว่าเพิ่นตัดออกมาให้ก็คือ91 95แล้วก็
ครับผม
15ส่วนเลข
เลขทูบเลขทูบ
ทูบเลขทูบ124 นะครับผู้ชมเลขทูบ
อืม อืม
124แล้วก็เลขประทัด647แล้วก็
อืม
94
94นะครับ647แล้วก็94 นะครับโอ้ย
อืม
64
โอ้ยลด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 ปิ้วไปเลย
64 94นี่เป็นเลขตัวเดียวกันเด้อ
ปิ้วไปเลยปิ้วไปเลยน่ะ ปิ้วลงเลย
64 94นะครับ
อืม อืม 195
แล้วก็อย่าลืมนะคะ
ครับ
15 124
เพราะว่า
เมื่อยใจเมื่อย
647 94 นะครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่วันที่
ผมท่านผู้ชม
เห็นมาเลขเห็นเลขหก เห็นเลขหกมาก่อนแล้วก็หงายหลังเลขหก เลขหกมา ครับแล้วก็หงายหลังเลย
เจีย นะครับผมคนไลค์คนละแชร์นะครับ
อ๋อ
หงายหลังทวนรถมา
FC ทุกท่านนะครับ
ครับ
เป็นการ
เมื่อยบ่อาจารย์เมื่อย
ไปขอจัด
งวดนี้เป็นยังไงมั่นใจไหมอาจารย์
งวดเมื่อกี้
แล้วก็
งวดนี้มั่นใจแห้ง
อยู่ต้นมะขาม
ผ้าเจ็ดสีครับผม
มั่นใจเมื่อยในท้อง
ต้น
พระกะหลายประเทศนี้ให้เบิ้งพระอาจารย์เต็มอกโอ้ แขนพระมาหลายมือนี่แขนพระมาหลายยังงมหลายหลังทวนเลยเนาะ เมื่อย
มักลาย 915
หนักมาก มักแห้งคือ915ชอบมากๆเลย915เนาะ เอามาสวดมาสวด
เลขนั่งสมาธิได้นะครับได้91582 นะครับเลขทูปกับ
อ่ะ ทำพิธีสวดให้มันออกเหมือนงวดที่แล้วสิ
124 เด้อเลขหางประทัดกับ647กับ94นะครับ
ทำพิธีสวดออกให้มันออกครึ่งงวดที่แล้วเบิ่งเอามาเอาเลขมาให้เพิ่นบาดเทื่อนี่ มันสิได้ขังๆเอาสวดให้มัน
อ๋อ
ออกคืองวดที่แล้วเด้อเดี๋ยวครูไปหน่อยคุณ
ค่ะลองเบิ่งก็ได้เด้อค่ะมื้อนี้วันหยังวันจันทร์เลขลาว เลขลาว
อาจารย์ป้อม ครับจะทำพิธี 915นี่มั่นใจแห้ง ครับ ครับ ครับอาจารย์ ครับ
อืม
วงกลม
91
2 ขีด ตัวนี้มั่นใจ91
เปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยนแล้ว91กับ15นี่มั่นใจแห้ง
82 ล่าง
82อยู่ล่าง82อยู่ล่าง
82 วงกลม82
ครับ ล่าง
2ล่าง
อะไรเนี่ย
28
2โอ้ย 3
3
3
0 0
30,000%
30,000%
ใส่30,000%เลยงวดนี่
30,000%
82นี่30,000%แล้วครับผม
82 30,000%เลยปาดเพิ่นขึ้นมามั่นใจคักแท้งวดนี้
82 30,000% นะครับ
มั่นใจแห้ง
เพิ่นก็สิมั่นใจแฮงเพิ่นหงายหลังเนาะหม้องหนึงเนาะ
ค่ะ
กลับเอาแน่กลับเอาแน่กลับให้กลับแน่ครับ
กลับไปกลับมา กลับไปกลับมาเนี่ย
กลับด้วยบนล่างด้วย
กลับด้วย
28
ครับ
ครับผม ครับ
อะไร647
47
47
30,000% เหมือนกัน
30,000% คือกัน47
อืม
47 30,000%คือกันครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับผมครับ ครับ ครับ
อืม อืม
อืม
อาจารย์
อาจารย์ป้อมจะสวดมนต์แล้วก็ ทำพิธีให้เลขอยู่
ทำพิธีให้อยู่ ครับทำพิธีให้เลขอยู่อ่ะ
เออ เออ
เออ อ๋อตี <laughs> ครับ ครับ
อืมเออ
มัน
เออ อืม
หักให้มันอยู่ มัดให้อยู่เลยอาจารย์ ครับเอาให้อยู่เอาให้อยู่ ตัวนี้อยู่แท้ๆตีเข้าไว้แล้ว
อืม
อืมอืม อืม ตัวนี้ อยู่
915เด้อค่ะของมา 915
อืม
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 หันมา
อืม อืมอืม
อืม ครับ
ฟันธง
อืม
ฟันธง
อ่า
เออเออเออ
อ่ะโอเค
อืม
ใส่ใส่ใส่
ไหนเหยียบเลขให้อยู่บ่
โอ้พุทธสิเหยียบเลยให้อยู่อีกโอ้ยกัดโอ้ยโอ้ย
ก็สิเหยียบเลขโอ้พะอยากเหยียบเลขโอ้
โอ้
พะเหยียบเลขอีหลีครับ
ประทับแล้วนะครับ
คือคักแท้บาดเทื่อนี่
ประทับไว้แล้ว
อืม
อยู่
อยู่
ครับ
อืม
อืม
โอ้เหยียบตัวเดียวแสดงว่าเน็กเลย
ฟันธง
ฟันธง
เออ
บนนี้จะได้รอบบนนี้จะได้ยิ่งใหญ่ อ๋อครับ
แนะนำเลย
ใส่เหยียบตัวไหนบาง
อ๋อแนะนำ
อ๋อ
นึงฮะใส่เหยียบตัวไหนอ่ะ
ไหนเหยียบตัวไหนเมื่อกี้
เหยียบ 94
ไหนเหยียบตัวไหนเมื่อกี้นี่
94
ฮะ
อ่ะโอ้โทรศัพท์บ่ไหวแล้วนะครับท่านผู้ชม
อ่ะครับ ครับอาจารย์อ่ะ
โอเคครับผมตามนี้เลยครับผม FC ทุกท่าน
เดี๋ยว สุดท้ายนี่ก็เอาสิให้ซองเบิ่งเลขเนาะ
ครับผม
เอาตามนี้เด้อพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ ตามนี้ตามนี้นะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับคุณผู้ชม แคปไว้แคปไว้นะครับ ก็คือเลขอาจารย์ป้อมที่ชอบที่สุดก็คือเลข
ครับผมวันนี้งวดนี้
915แล้วก็82
82กับ47นี่ 30,000%
ครับ 30,000%เลยตัวนี้
แม่น
นะครับ เรียกเพื่อนชอบอีหลีก็คือเพิ่นว่า91กับ 15 91กับ
15 เลขสองตัวเนาะ 91กับ 15
15นะครับ ครับ
นะครับผมดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค
เนาะ ให้แคปหน้าจอไว้นะครับ FC แคปหน้าจอไว้ อาจารย์ป้อมมีให้ 47 ด้วยนะ 47 ด้วยนะครับคุณผู้ชม
47 เป็นเลขประทัดเลยค่ะ
นะครับ ขอบคุณ
เลข
47
หลายๆนะครับที่เข้ามาชมและสดอยู่ในขณะนี้เด้อท่านผู้ชมนะครับ
47 ด้วยนะครับ
47เป็นเลขหางประทัด
ให้พี่น้องโชคดีโชคหมานนะครับ
ครับ <laughs> สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ